ครับ
แต่ท่านจะไม่ได้ทำบุญผ้าห่มเจดีย์
ครับไม่
ท่านจะไม่ได้ทำบุญผ้าห่มหลวงพ่อ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่วัด
ครับผม
ท่านจะไม่ได้ทำบุญลงศพ
สุวรรณาราม
ครับผม
ไม่ได้
แถวศาลายานะครับ
วัตถุมงคล
ใช่ครับ
ท่านจะไม่ได้สิ่งเหล่านี้เพราะสิ่งเหล่านี้เราทำกันปีละครั้ง
ครับผม ครับผม
งานประจำปีนะครับเจ็ดวันเจ็ดคืน
นะคะ โอ้อนุโมทนาบุญค่ะ
ผมว่าวันนี้ก็คนไม่น้อยนะ
มาเรื่อยๆค่ะ
นี่ผมดูเรื่องความหนาแน่นแล้ว
ใช่
มาเรื่อยๆนะ
โอ้
ค่ะ
ครับดีใจนะครับ
บรรยากาศน่าเที่ยวมากเลย
บางคนก็เสร็จจากภารกิจงานประจำก็แวะมานะคะ
อ่า เดี๋ยวนี้ไม่ไม่จะบอกว่าคนมีอายุมาทำบุญเดี๋ยวนี้วัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
เข้าวัดหมดแหละ
เนาะใช่
ผมผมดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ดีใจด้วยอย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่าเออเขามาเข้าวัดมาทำอะไรเพื่อ
นี่นะ ดูบรรยากาศครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรยังไงนะครับ
น่าเที่ยว
อย่างน้อยก็ได้
เออ
มากๆเลยวัดนี้โอ
มาพึ่งมายืม
อ่าครับผม
้ยปลา
ผ่อนเบาจิตใจกันไป
อ่าครับผม
ตอนนี้ผ้าป่าลอยฟ้าหนึ่งร้อยบาทรับผ้ายัน
ปลาออกมาเล่นน้ำ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ครับ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับตรงนี้น่าเที่ยวมากๆเลย วัดสุวรรณวนารามนะครับแถวศาลายา บรรยากาศน่าเที่ยวมาก
อ่าแล้วก็ยี่สิบโชว์ลงมา
เป็นงานประจำปีนะครับ ปลา
ครับท่านรับดอกไม้ธูปเทียนทองด้านหน้ากองบริการแล้วเดินเข้าด้านในเลยนะครับผม บรรดาญาติโยมสาธุชนนะครับที่รับดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับที่จะเข้าไปสักการะนะครับ
ตอนนี้ ค่ะ
รับจากด้านหน้ากองบริการแล้วเดินตรงไปเลยห้ามแวะห้ามแวะไหว้ บูรพคณาจารย์นะครับเราจะมี
ขึ้นไปข้างบนก่อน
ขึ้นข้างบนก่อนไปหาใครก่อน
ไปหาประธานใหญ่ก่อนต้องไปหาประธานใหญ่ของวัดก่อนนะคะเพราะว่าถ้าท่านได้ทองไปสามแผ่นตรงเนี้ยถ้าท่านไปหาหลวงพ่อดีก่อนทองไม่ครบ
ครับผม อ่า เพราะว่าข้างล่าง
แล้วท่านจะบอกเอ้ยทำไมทองฉันไม่พอ
ทำไมทอง เจ้าหน้าที่ทำไมให้ทองน้อย
เออใช่
ไม่ใช่ฮะท่านเดินผิดท่านต้องวิ่งเดินตรงเข้าไปนู่นเลย
ไม่ต้องวิ่งเดินเอา
<laughs> ครับผมอ่า
เข้าไปหา
อ่า
ประธานใหญ่ก่อนเลย ปิดทองประธานใหญ่นะคะแล้วก็ปิดทองเลขาซ้ายขวาก่อนเลยนะคะ
อ่า ครับผม
ค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ
อืม
อ่าลูกใครสวยๆเนี่ยมีลูกใครสวยๆ
เจดีย์สวยงามมาก
<laughs> เฮ้ยแต่แต่ลุกยุบลงหน่อยใช่ไหมลูกใช่ไหม <laughs> เราพูดให้กำลังใจพ่อกับแม่
กราบไหว้เจดีย์วัดสุวรร
แม่แม่หนัก
บอกเขา
ณา
ลูก
สิ
ราม
คุยกับผู้หญิงแล้วเขาไม่พูดเรื่องหุ่น
วัดสุวรรณารามนะครับ
นี่แม่เขาบอกเต็มที่เลย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเรามีเราก็กินไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า เดี๋ยวพออ้วนๆเราก็ลดลดหน่อยอ่า
อนุโมทนาบุญนะคะ
ครับ
เราจะมีทั้งค่าน้ำค่าไฟนะคะ
อ่า
ทำบุญทุกอย่างร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานนะคะเจ้าภาพมหรสพแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์ค่ะ
ครับผม ครับผม
ตรงนี้นี่ทุกอย่างและตรงกลางก็คือผ้าห่มองค์หลวงพ่อในโบสถ์ค่ะ
ครับผม
นะคะเกาะได้ค่ะเกาะกันได้เกาะกันได้นะคะ
อันนี้ที่ผมแซวได้เพราะเป็นคนหมู่สามหมดพี่น้องผม
อ๋อ พี่น้องกันพี่น้องกัน
มาแซววืนเดี๋ยวโดน
ค่ะ
พี่น้องผมทั้งนั้นนะครับอ่ะเรียนเชิญจะแลกตังค์เชิญเลยครับ
ค่ะ ตรงตรงกลางก็จะเป็นผ้าห่มหลวงพ่อตรงนี้ก็จะเป็นค่าน้ำค่าไฟ
อ่าเอาเลยลูก อ่า
นะคะแล้วก็ทำบุญทุกอย่าง
อ่า
เป็นเจ้าภาพโรงทาน
เฮ้ย เฮ้ยลูกฟักหรือพ่อฟักหรือแม่ฟักอ้าวเมื่อกี้แม่ฟักแล้วลูกเดี๋ยวคิวต่อไปลูก
เป็น ค่ะ ค่ะเป็นเจ้าภาพมหรสพนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของ
แม้ เป็นเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้า ชีวิต ประตู หัวใจก็ปิด ไม่เคย ใจ
ลูก
แต่
ค่ะ
พาชมบรรยากาศนะครับ
เรื่อง
ขอ
ค่ะ
น่าน่ากินมาก
ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบ เชิญครับ เชิญครับเชิญกิน หอยทอดสามสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบห้าบาท เชิญครับ เชิญครับเชิญกิน หอยทอด ก๋วยเตี๋ยว
โอ้น่าเที่ยวมาก
เชิญครับ
ตรงนี้มีเวทีคอนเสิร์ต
เชิญครับ
ด้วย
หอยทอด
สุวรรณวนารามรำวง ศรีสุพรรณ
เชิญครับ
โอ้รำวงศรีสุพรรณ รำวงศรีสุพรรณ
เชิญครับ หอยทอด
ก
ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบ
ไรแสงจันทร์ส่อง อยู่ในดวงดาว
ซ้ายมือนะครับด้านบนนะครับระวังนะครับผมต้องไปออกนะครับด้านซ้ายมือนะครับ จอดให้เป็นระเบียบนะครับชิดนะครับอย่าด้านบนซ้ายมือทางเข้าทางออกนะครับ ส่วนค่าบริการนะครับมีตู้ตั้งอยู่นะครับห้าบาทสิบบาทนะครับทุกรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วแต่ราคานะครับซ้ายมือก็ได้นะครับระวังด้วย ซ้ายมือนะครับซ้ายมือเลยไปเลยครับไปเลยราคาไม่สองคันสามคันนะอยู่ต่อครับระวังรถด้วยนะครับกลับไปเลยไปเลยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ไปเลยครับไปไป
ก็ยังเหลืออีกสองคืนนะครับว่างๆก็มาเที่ยวกันเด้อ
เอาไปครับไปเลย
ครับ
ส่วนใครครับ
แค่นี้
ต้องการมอเตอร์ไซค์
ใหญ่มาก
ยกมือนะครับหรือบอกได้นะครับตอนนี้ก็มีหนึ่งคันนะครับที่ประชาสัมพันธ์นี้นะครับ คันจะกลับบ้านนะครับ กลับไปครับแจ้งนะครับ ด้านหน้าเนี่ยหายไปสองคืนเลย กดส่วนใหญ่เลย
ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะครับ
เราไม่ขายที่อื่นเลขตัวเดียวครับ ตัวเดียวกัน
โอเค
เราอยู่ทุกวัน